ครับผมต้นฮักกกอกนะครับ ก็มี
เราลงเวลา
อ่า
ตามเวลา
มีอะไรเกิดขึ้นนะครับนะ มาดูกันนะครับ ว่า โอ้ยเอ้า
ใช่ ครับแล้วเวลาลงคลิปต้องประมาณสัก
พี่นายมาสัมภาษณ์อะไรกันเอ่ยนะครับ นี่ครับ
ยี่สิบนาทีก็ลงต่อ
โอ้ยยังผมยังไม่ได้ใช่ไหมลงต่อเนื่องเลย
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ห้านาทีสิบนาที
ไม่ได้นายไม่ได้
ต้องสิบสิบห้าทีขึ้นไปสิบห้าทีขึ้นไป
สองสามนาที
ใช่
อ๋อ
เขาว่าอย่างนั้นแหละ
สิบห้าทีขึ้นไป ใช่
ต่อต่อกันไม่ได้
ใช่ต่อต่อกันไม่ได้เลย
ถ้าลงไปลงลงปุ๊บ ลงต่ออีกปุ๊บลงแบบเรียบร้อย
อืม
กระดิ่งไม่ทำงาน
ก็เลยไม่ทำงาน
จำไว้นี่คือหลักเกณฑ์ง่ายๆ
มันมันก็ error เนาะ
ใช่ใช่ครับ คือเหมือนคุณคุณลงไปมั่วตู้มันคือลงไปไม่มีอะไร YouTube มันจะมองนะ
อืม YouTube มองอยู่
มันมอง มันมองว่าอันนี้ลงคลิปไร้สาระพร่ำเพรื่ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็ลงคลิป
อ๋อ
แล้วโฆษณามันไม่ค่อยเข้าสังเกตไหมสังเกตโฆษณาไม่เข้าถ้าลงคลิปต่อเนื่อง
อืม
ต้องเว้นไว้สักสิบห้าทียี่สิบนาทีค่อยลง
อ๋อ นี่เป็นหลักเกณฑ์ง่าย
ใช่ ผมผมก็ไปศึกษามา ไปศึกษาไปอ่านมา
ๆอืม
ไปอ่านหลักเกณฑ์ YouTube มันมีหลักเกณฑ์เยอะมาก เราไปถ่ายติดติดเลือดก็ไม่ได้ ไปถ่ายติดมีดก็ไม่ได้
อืม
คือคำพูดคำพูดไหนที่มันหมิ่นเหม่ก็ไม่ได้ เพราะเหลือง
อืม
แล้วก็แดงนะครับ เนี่ยที่ยูทูบเบอร์รุ่นพี่คงจะรู้กันแหละ
อืม
ผมมันยูทูบเบอร์น้องใหม่
ของผมไม่ไม่รู้อะไรเลยครับ ลงอันไหนแดงก็ค่อยลบออกครับ
ใช่ แล้วก็
<laughs>
เราเคยไปดึงคลิปใครอย่าไปดึง
อืม
ถ้าดึงปุ๊บ นานๆดึงได้ ถ้าดึงบ่อยๆเนี่ย
แต่ถ่ายถ้าถ่ายหน้าจอหน้าหน้าจอเหมือนใครบางคนได้ไหม
เหมือนพี่ไม่ได้อย่างงี้ได้อ่าไม่ผมผมไม่ดึงนะอ่ามันเป็นเทคนิคกันเปล่า
อ่า <laughs>
ยอดดูสามหมื่นแล้วเห็นไหมสองหมื่นบาทแล้ว เราไม่ดึงแต่เราถ่ายหน้าจอได้
อ่า
ใช่ไหม
อย่างนั้น เอไอ
อ่า
ไม่รู้อย่างนั้น เอไอไม่รู้
ใช่อย่างนั้นเขาไม่รู้ไง
นี่ไอ
มัน
มันเป็นลิขสิทธิ์ของช่องเรา มันเวลาเราถ่ายคลิปมันจะเป็น
ใช่เพราะเราถ่ายเอง
มันจะเป็นอ่า เหมือนมาจากกล้องนี้ มันจะมี
ใช่
มันเป็นเทคมันเป็นเทคนิค
นามสกุลช่องอยู่ใช่ไหม อ่า
เข้าใจไหมอย่างป้าไลฟ์สดอยู่เนี่ยเรามีมือถือสองเครื่องอ่ะ
อ่
เออ
อีกเครื่องก็
า
ใช่
เปิดอีกเครื่องนึงก็เปิด
อีกหนึ่งก็อีกเครื่องหนึ่งเปิดของป้า
อ่า
อีกเครื่องนึงก็ถ่ายอย่างนี้เลย
ถ่ายใช่
อ่าถ่ายหน้าจอ
เอาช็อตเอาช็อตที่สำคัญ
อ่า
อ่า
ไว้สำคัญแล้วก็ stop ไว้
อ่า
มันคือเทคนิคแล้วเราไปดึงออกมาเขารู้
ใช่
แล้วเขารายงานสแปมช่องเรา มันก็จะปิดช่องไป นี่เทคนิคเทคนิค
นี่คือสูตรนะเทคนิคนะครับ
นะสูตรนะครับ รู้ไว้ใช่ว่าเนี่ยทำเหมือนกูรู
อื
ทำเหมือน
<laughs>
ม
กูรูไม่พี่ผมเคยเข้าไปอ่านมาพี่เสือเข้าไปอ่านกติกาต่างๆการทำยูทูบ
อืม
กติกาแล้วก็ข้อข้อห้ามของยูทูบเบอร์
อืม
ครับ
นะครับแต่ถ้าเราไปดึงคลิปเขาเข้าไปรายงานเนี่ยเหมือนช่องของตูมตามเห็นไหมช่วงนั้นที่ตูมตามโดนอ่ะมีคนแกล้งแล้วพยายามอย่าไปด่าใคร <laughs> นะอย่าไปด่าใคร
ก็ยังโอ้โหนี่ผมโดนล้วนๆเลยเต็ม
อย่าไปอย่าไปคลิปคลิปเราถ้าเราไปด่าปุ๊บเนี่ยมันคนดูเยอะก็จริงแต่ยอดไลค์มันน้อย
ๆอืม
คนเข้ามาส่อง
คนเขามาดูเฉยๆมามาส่องดูเฉยๆก็ไม่ได้มาหวังดีอะไรกับเรา
ไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์ ใช่ ใช่ อย่าอย่าอย่าไปไลฟ์สดด่าเราทำคลิปของเราสไตล์เฮฮาของเราอย่างนี้ดีกว่า
อืม มามองแนะ
ใช่ครับใครจะด่าให้เขาด่าไปเราก็ไม่ต้องไปด่าเขา
สังสรรค์
ใช่เราก็ทำคลิปเราไปอย่างเงี้ยถ้าเราไปด่าเนี่ยคนเข้ามาดูแล้วยอดไลค์มันน้อย
อื
ยอดไลค์ไม่ขึ้น
ม อ่าเดี๋ยว
อืมนะครับเอฟ
มีข้อมูลใหม่นะ
ซี
เอฟซี
ทำคลิปแล้วทำให้ถึงแปดนาทีอย่าเกินแปดแค่แปดนาทีแปดนาทีเก้าแปดนาทีฝ่าเกินได้แต่ว่า
อย่าให้เกิน
ทั้งแปดนาทีเนี่ยมันอยู่ในอยู่ในเกณฑ์ของเขา อ่าสังเกตไหมคลิปผมมันจะไม่เกินไม่เกินแปดนะน้อย
แล้วถ้า
ครับ
มากเลยน้อยมากเลยนะ
แปดจุดสองแปดจุดห้าแปดจุดสิบ
อ่า ใช่ประมาณนี้สังเกตได้เลย
ครับ
แล้วถ้าเกินไปสักเก้านาที
อ่ะผมแปดแล้วนะตอนนี้ผมแปดแล้ว
อ้าวลงไปแล้วครับฝากช่องค่อยบอกเจ้าแล้วด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าโอเคครับผม
แล้วถ้าสักเก้านาทีไหวไหมครับเก้านาที
แก้วนะครับเก้าทีมันก็ไม่มีประโยชน์หรอกสักแปด
อืม
สักแปดครึ่งแปดสิบ
อืม
วิอะไรเงี้ยเอาไป
โอ้แต่บางทีผมผม
แต่ต้องให้เว้นวรรคสักสิบห้าทีค่อยลงไปไหนแล้วไปลงคลิปแล้วไปลงคลิปอีกแล้ว
อืม <laughs>
มันสิบห้านาทีแล้วครับผม
โอ
ฮะ
สิบห้านาทีแล้ว
้
ไปลงคลิปแล้วมันไปตัดออกชุดผมฝากช่องในตีนะ ผมจะเข้าไปดูมัน
<laughs>
เออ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 
ว่ามันฝากช่องให้ผมไหม มันจะไปตัดชุดผมฝากช่องออก เอฟ ซี
อืม
นะ เอฟ ซี สวัสดีครับทุกท่านครับเห็นมีช่องที่ด่าทุกช่องไม่เห็นเป็นไรเลยด่าได้ครับถ้าเขารายงานไปสแปมไปก็เรียบร้อยครับ
อืม
นะครับ
อืมครับก็เป็นบรรยากาศ
เราไม่ด่าใครดีป่ะ เอฟ ซี นะใครจะด่าใครจะว่าเรา
ใช่ครับ
เราอยู่เรามามองแม่แม่ดีป่ะครับนาย เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ท่านเราอยู่กันเป็นเหมือนมิตรนะครับอยู่กันเป็นพี่เหมือนน้องนะครับ สาวนาทางแดนด่าโลดนาที
อืมก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ
อ๋อ
เอฟ ซี ทุกๆท่าน
มาลุงลุง
อ๋อชอบมันโอ
ลุงไรอ่ะ
ไม่ไม่ลงลงลงคลิป
กี่ที นะ
ลงไปเมื่อสิบห้านาที
ฝากไว้ให้คิดและวิเคราะห์นี
นี่
่ลุงพลคนล่อตัดผมนี่พาพาแต่ผมมาล่อเลยไหม
อ๋ออย่างรอทุกคนดูนะฮะเห็นไหมฮะ
ลุงกำลังมากุทีคะอะไรนะ
ป๊าด
ไหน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 ขอขอขอดูนิดนึงขอดูนิดนึง
กุทีคะวันนี้ไปดูช่องพระอาจารย์หรือยังคะ
ไหนไหนไหนเดี๋ยวเอาดิ
ผมไม่ไม่ไม่ ไปดูไหมผมไม่ได้มีเวลาดูอะไรครับผมไม่ค่อยดูช่องใครครับเพราะว่าผมทำงาน
อ่าอ่า เนี่ยเอาผมไม่ค่อยเห็น
อ่ารอนะฮะกำลังกลับแล้วมาแล้วนู่นนู่นใช่หรือเปล่านู่นนู่นนู่น
ใครจะว่าอะไรกันใครจะวิเคราะห์
เนี่ยผมไม่เห็นเลย
โอ้โ
ใครจะว่าอะไรกันใครจะวิเคราะห์อะไรกันใคร
โอ้นี่นะครับ
ห
จะอะไรผมก็ไม่ขอยุ่งนะครับอย่าพยายามดึงผมเข้าไปเกี่ยวใน
อ่าใจเย็น
นี่นะครับ
เกมนั้น
ใจเย็นทุกคนนะไม่เกิน
ลุงมาแล้วนะครับเอฟซี
นะครับผมขออนุญาตไม่ยุ่งนะครับผมทำงานนะครับผมมีงานที่ผมต้องดูแลมากมายนะครับ
อีกแป๊บเดียวก็มาถึงแล้วนะหล่อมากนะฮะ
เอามาถึง
เหมือน
ใคร
นั่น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 
เหมือนหนุ่มน้อยเลยอ่ะ
นะครับ
นะครับผมนี่นะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับนะ
ผมไม่ได้มีไม่ไม่ได้มีเวลาไป
โอ
คลิปนี้นะครับ
สอดส่อง
้
ก็
หล่อ
นะ
พี่ทีพี่ด่าไทยบ้านนอกทำไมพี่ไม่ติดเหลืองอะ
โคตรโคตร หล่อคอดคอดนะภาษาวัยรุ่นเขาเรียกหล่อคอดคอดนะ
ไปด่าลุงพันธ์ตอนไหนไม่ได้ด่าเลย
นี่นะครับ
อย่าหยอกกัน
ก็เป็นบรรยากาศนะ
มาลุงพันธ์มาแล้วผมมาแล้ว
ใครอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
นะคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอบคุณมากนะ
มาแล้วทุกคนมาแล้วมาถึงแล้วมาถึงแล้ว